สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว เย้ วันนี้นะคะซอฟก็เอ่อมีเสียงแปลกๆนิดนึงนะคะ เอ๊ะหรือเราคิดไปเอง เพราะว่าอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยคือซอฟไม่สบายนะคะ แล้วก็ตอนนี้อาจจะยังหายไม่สนิทยังมีน้ำมูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะซอฟก็เลยเสียงอาจจะฟังดูแปลกๆแหม่งๆไปนิดนึงนะคะ ก็ทนฟังกันหน่อยแล้วกันเนาะหลังจากที่ทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ซอฟใช้เวลาไปกับการไม่สบายนะคะ คือเพราะอาจจะเพราะช่วงนี้อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนเดี๋ยวหนาวสามฤดูในวันเดียวอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยแบบปรับตัวไม่ทันมันทำให้ซอฟได้เรียนรู้อะไรบางอย่างค่ะ โอ้โหฟังดูยิ่งใหญ่เนอะคือเวลาขึ้นชื่อว่าไม่สบายเนี่ยซอฟเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนสิ่งแรกที่นึกถึงเลยคือแม้คือมันไม่สบายมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี มันไม่ดี ซึ่งก็ถูกค่ะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแต่ในความที่ไม่ดีที่ผ่านมาที่ซอฟได้เผชิญมาซอฟรู้สึกว่าเฮ้ยในความที่ไม่ดีเนี่ยจริงๆมันก็มีข้อดีของมันเหมือนกันนะ ข้อดียังไงอะก็ยกตัวอย่างเช่น
ทำการบ้านหรือยังลูก มาม่าหนูไม่สบายค่ะ อ้าวไม่สบายเหรอโอเคนอนพักเยอะๆนะเออหายไวๆลูก
เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วส่งต่อส่งต่อเออนั่นแหละไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอ้ย อุ้ยทำอะไรเนี่ย
เออนี่ช่วยแม่ทำงานหน่อยสิลูก
หนูตัวร้อนมาก
เอ้าโอ้ไข้ขึ้นด้วยโอ้โอเคโอเคแม่แม่ขอโทษแม่ขอโทษอนอนพักเยอะๆนะลูกนะเออ
เฮ้ยเรากลับมาแล้วเออแม่ไปแล้วแม่ไปแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้วเออไปไหนแล้ววะ ไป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 นั่นแหละ เดินไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยแม่มา
เออนี่ช่วยแม่ไปกรอกน้ำหน่อยสิลูกฮะ
แม่ หนูหนูหนูปวดหัวมากเลยค่ะ โอ้
อ้าวอ้าวยังป่วยอยู่เหรอโอเคหายไวๆนะลูกนอนเยอะๆจะได้ตื่นขึ้นมาทำการบ้านอย่าลืมทำการบ้านให้เสร็จนะลูกนะโอเคแม่ไม่กวนแล้ว เออนี่ลูกเออไม่มีอะไรโทษโทษ
เออนั่นแหละไปเลยไปเลยไปเลยเออ
ทำอะไรอยู่ลูก
อะไรแม่ ก็บอกว่าไม่สบายอยู่ไง
อุ้ย
ค่ะอันนี้ก็ยกตัวอย่างกันขำๆนะอย่าซีเรียสจริงจังนะเอาไปใช้แล้วมาบอกว่าพี่ซอฟแนะนำนะไม่ไม่ไม่คือเอาจริงๆคืออย่าว่าแต่ซอฟเลยซอฟว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็คงเคยแบบฉวยโอกาสตอนตัวเองไม่สบายทำอะไรแบบนี้เหมือนกันใช่ไหมล่ะรู้นะ เพราะงั้นซอฟก็สนับสนุนให้เพื่อนๆนะคะดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองให้แข็งแรงดีกว่าอย่าแบบไม่สบายแล้วแอบอู้แบบซอฟแบบนี้เลยมันก็ไม่ดีนะ <laughs> ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองดีๆด้วยไม่ใช่ดูแลแค่ตัวเองคนเดียวอย่าลืมดูแลคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนในครอบครัวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย